สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราขอพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศอ่านหนังสือในห้องสมุดที่ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนกลางเมืองที่ร่มรื่นแถมยังอากาศดี ที่นี่คือห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้สวนลุมพินี หรือมีอีกชื่อคือห้องสมุดประชาชนของกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ที่ถนนราชดำริ แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน ห้องสมุดตั้งอยู่บริเวณด้านหลังพระบรมรูปอนุสาวรีย์รัชกาลที่ หก ด้านนอกตัวอาคารเป็นตึกสีเหลืองอ่อนชั้นเดียว ตกแต่งด้วยศิลปะแบบคลาสสิกช่วงสมัยรัชกาลที่ แปด ที่นี่คือห้องสมุดประชาชนแห่งแรก และอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาอ่านหนังสือได้ฟรี แต่หากต้องการยืมหนังสือจะมีค่าบริการสมาชิกรายปีค่ะ เราจะแปะรูปค่าสมัครสมาชิก ทั้งของคนไทยและชาวต่างชาติไว้ให้นะคะ ห้องสมุดเปิดให้บริการวันอังคารถึงวันเสาร์ เวลา แปดโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่มครึ่ง และวันอาทิตย์เปิดให้บริการ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ที่นี่ปิดให้บริการทุกวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ห้องสมุดสวนลุมพินีถึงจะมีชั้นเดียวแต่มีบริการมากมาย เช่น บริการยืมคืนหนังสือ รวมถึงการยืมแผ่นวิดีทัศน์ และสื่อมัลติมีเดียอื่นๆด้วยนะคะ มีหนังสืออ้างอิง วารสาร หนังสือหายาก หนังสือพระราชนิพนธ์ บริการสืบค้นข้อมูล บริการอินเทอร์เน็ต ดูหนัง ฟังเพลง บริการอบรมคอมพิวเตอร์ บริการพื้นที่เรียนรู้สำหรับเด็กๆ บริการประชาสัมพันธ์ และบริการสมัครสมาชิกค่ะ ภายในห้องสมุดสวนลุมมีที่ให้นั่งอ่านหนังสือหลายมุม ทั้งโต๊ะเดี่ยว โต๊ะกลุ่ม และมีหนังสือให้เลือกอ่านหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนิยายอมตะสุดคลาสสิก หนังสือพิมพ์ วารสารหายาก หนังสือแปล หนังสือต่างประเทศ หนังสือวิชาการ หนังสือความรู้ทางคอมพิวเตอร์ กระทั่งหนังสือคู่มือการสอบต่างๆ ก็มีให้เลือกอ่านเยอะเหมือนกันนะคะ อีกทั้งยังมีบริการพื้นที่เรียนรู้สำหรับเด็ก เกิดจากการสนับสนุนของธนาคาร เอช เอส บี ซี ประเทศไทย ซึ่งเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงได้ทำการปรับปรุงพื้นที่ดังกล่าว ให้เป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้อย่างรอบด้าน ตกแต่งสดใสน่ารัก เป็นมิตรกับเด็ก โดยใช้ชื่อพื้นที่ส่วนนี้ว่า ห้องสมุดเด็กและเยาวชน เอช เอส บี ซี สวนลุมพินี หรือห้องสมุดเต่าทองนั่นเองค่ะ ที่นี่เปิดให้เด็กๆได้เข้ามาเรียน เขียน อ่าน และทำกิจกรรมส่งเสริมทักษะหลาย ๆ ประเภทที่นี่ได้ ห้องสมุดแห่งนี้ก็เป็นเหมือนตัวเชื่อมโยงประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กให้เข้ากับสวนลุมพินีสวนสีเขียวใจกลางเมืองที่รองรับการจัดกิจกรรมหลากหลาย ให้เด็กๆได้มาเรียนรู้กัน ในห้องแห่งนี้จะมีหลายโซนให้เด็กๆได้ทำกิจกรรม มีทั้งโซนทางเข้าสไลเดอร์ไม้ โซนอุโมงค์และอัฒจันทร์ไม้ โซนบันไดชั้นลอย บนฝาผนังก็มีการวาดลวดลายสีสันน่ารัก อีกทั้งที่นี่ยังมีสวนบนหลังคา ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เด็กๆ มาวิ่งเล่น หรือมาจัดกิจกรรมบนหลังคานี้ได้ แต่ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ ในส่วนของการเดินทางสามารถเดินทางมาได้ด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีสีลม และรถเมล์สาย หนึ่งสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด ห้าหนึ่งสี่ และ ห้าศูนย์สี่ ค่ะ ใครอยากเปลี่ยนที่นั่งอ่านหนังสือ นั่งทำงานใจกลางเมืองที่เข้าฟรี มีปลั๊กไฟ มีแอร์ มีคอมพิวเตอร์ไว้ให้บริการครบครัน อย่าลืมแวะมาใช้บริการห้องสมุดสวนลุมพินีกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ